เผาเดียวว่าเผาเดียวมันบ่สำคัญหรอกครับมันสำคัญแต่ว่าผู้ใดอยู่หลังพวงมาลัยแค่นั้นแหละครับ สุดยอดครับ โซเฟอร์ตีนผีนะครับนี่ เดี๋ยวไปแล้วครับ6610เข้าไปแล้วครับ งานถอยแล้วครับผม ประมาณ2 ไร่ครับผมถอยอย่างเดียวครับผม วันนี้กลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้พามาเมือง6610นะครับผม อันนี้ ซักล่องนะครับซักล่องปลูกมันนะครับแต่ว่าเอา หางพ่วงซักนะครับผม นี่นะครับผมเอาหางพ่วงซักนะครับ ล่องก็สิประมาณนี้นะครับผม6610ตัวแรงเขาครับคันนี้ เป็น6610เสื้อลายนะครับเครื่อง88ครับตัวนี้ ความกว้างของร่องกับประมาณเมตร30ถึงเมตร50นะครับผม ทุกผมปลูกประมาณนี้นะครับ มันปลูกที่มันก็ สิ้นเปลืองต้นทุนนะครับผม ปลูกห่างแล้วเร็วครับใส่ปุ๋ยกับประหยัดครับ นี่นะครับ6610ตัวแรงประจำ ทีมงานเนาะครับ มาแล้วครับผม6610ตัวแรงของเขานะครับ นี่ครับขึ้นร่อง ฝนตก ได้2 มือครับพากัน ให้ปลูกมันเบิดครับ อันนี้ซักร่องซักเกียร์2นะครับเนี่ย นะครับรถคันนี้ ไถให้เนี่ยว่าโอ้เสียงดังขึ้นกันนะครับนี่ แต่ เวลารอบเดินเบามันก็ยังรถห้างนะครับก็ยังรถสามสูบนะครับมันจะดังปุ๊บปุ๊บบับปุ๊บปุ๊บบับเลยครับ เอกลักษณ์นะครับรถคันนี้ เสียงมันคือมูนะครับ เสียงบนนี่ก็ยังรถห้างนะครับเวลาเดินเบาแต่ว่า เวลาเหยียบออกเนี่ยครับปาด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 เลยครับ เวลาไถไห้นะครับแต่ว่ามือนี้เขาพ่อเพิ่น ซักล่องนะครับมันแลนเร็วบ่ได้ครับถ้าแลนเร็วมันก็สิหนีล่องนะครับผม รถคันนี้ ไถไห้บ่เสียงมวนให้กันนะครับรถคันนี้ เสียงนี่ฮาวขนาดนะครับ เสียงดังดังไกลพร้อมครับ มันดังทรงไกลนะครับรถคันนี้ แต่ว่ามันเป็นเผาเดียวซื่อนะครับ ส่วนมากมันจะขวดหลายก็ไปนะครับ แต่ว่าเผาเดียวว่าเผาเดียวมันบ่สำคัญนะครับมันสำคัญแต่ว่าผู้ใดอยู่หลังพวงมาลัยแค่นั้นแหละครับ สุดยอดครับ โซเฟอร์ตีนผีนะครับนี่ นี่ครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับผม ซักล่องเอาหางพวงซักนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ6610เข้าไปแล้วครับ สภาพยังใหม่ๆเลยครับรถคันนี้กะ แต่ว่า โดนแล้วครับรถคันนี้ แต่ว่ากับสภาพมันยังโอเคอยู่นะครับ ฝีมือขนาดครับผมขึ้นล่อง ใส่หางพ่วงขึ้นนะครับ 6610 ตัวแรงนะครับ งานถอยแล้วครับผม ประมาณ2ไร่ครับผมถอยอย่างเดียว นี่ครับ ประมาณ2ไร่ครับผม ถอยอย่างเดียวครับ ตั้งงานใหม่ก็คือสิยากครับผมเพราะว่ามันสั่นนะครับ อีกอย่างรถเผาเดียวครับ แต่ว่าเป็นหยังครับโชเฟอร์เราแรงอยู่แล้วครับ จัดไป นี่นะครับดินนวลดีขนาดครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ